สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถ Yamaha FINO นะครับ ก็รถ Yamaha FINO คันนี้เป็นรถของลูกศิษย์รุ่นปัจจุบันของครูเนี่ยแหละ นะก็เจ้าของรถก็ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เช้าบ่ายก็มาเรียนนะฮะเย็นก็คงเข้าไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่10ใช่ไหมวันศุกร์ที่10ครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูเอาเรื่องสายพานเนี่ยมาสอนให้ก่อนเพราะว่า ลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาอยากจะเช็คเขาอยากจะ service สายพาน นะครับก็ถอดออกมานะครับ คันนี้ก็ สายพานอันเนี้ยมันเป็นสายพานของ Made in Indonesia นะครับส่วนเม็ดอันนี้มันสึกเป็นเม็ดเทียมใช่ไหมครับเปลี่ยนเม็ดแท้ไปใหม่ แล้วก็เปลี่ยนอะไรอีกครับ
มีฝาครอบเต่า
ฝาขัดชามหรือหลังเต่าเพราะว่าเม็ดมันเคยแตกมันเป็นรอยแล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวเลื่อนตัวเสียบหรือไม้หนีบหรือตัวกิ๊บที่แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ก็จบไปตรงนี้โจอะไรปุ้ยเขาก็ช่วยกันทำส่วนไอ้ตัวเนี้ยข้างในน็อตตัวเนี้ยเบอร์36ใช่ไหม เบอร์36อันนี้คือพ่อเขาเป็นคนถอดกับลูกชายเขาเนี่ยเขาตอกมาอันนี้ครูไม่ได้ว่าอะไร พอประกอบเสร็จรถคันเนี้ยสตาร์ทมือคือมันก็ทำงานเป็นปกติ เสร็จแล้วโจเนี่ยเขาก็ลองมาสตาร์ทเท้าดู ปรากฏว่าวันนั้นคือสตาร์ทเนี่ยมันลงใช่ไหมครับแต่มันไม่เด้งกลับ ครูก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่างเนี่ยเราก็ค่อยมาทำไมครับมาล้างทำความสะอาด แล้ววันนั้นเนี่ยนะครับ ครูก็บอกพี่ปุ้ยว่า รถของน้องเขาเนี่ยเดี๋ยวครูขอให้ท่ออากาศกับฝาครอบมันนั้นหน่อย นะวันนั้นที่มาเนี่ย ไอ้ฝาครอบตัวเนี้ย มันจะมีท่ออากาศด้วนๆมาแค่นี้เอง ครูก็เลยบอกถามเจ้าของว่า จะให้เปลี่ยนให้ซื้อมาเปลี่ยนไหม นะเพราะว่าบางคนเนี่ย คือที่ครูบอกคือครูเตือนด้วยความหวังดีว่า มันควรจะมี ถ้ามันไม่มีน้ำฝุ่นผงอะไรมันจะเข้าได้ง่าย บางคนก็มองไปว่าอยากจะขายของอยากจะเปลี่ยนอยากจะได้อะไรอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเขานะครับ ครูก็บอกลูกศิษย์ครูไปว่าจริงๆมันต้องทำหน้าที่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ลูกศิษย์ก็บอกว่าถ้างั้นอาจารย์ให้พี่ปุ้ยสั่งมาเลยมันอันละแค่100 กว่าบาทของแท้ นะครับทีนี้ก่อนสั่งเนี่ยคือครูก็มาเปิดเบาะเขาดูปรากฏว่าไอ้ตัวอุปกรณ์ที่ต้องอยู่ข้างบนตรงเนี้ย คันเนี้ยมันโดนถอดทิ้งไป นะจะเป็นพลาสติกเพราะปลายเนี่ยจะไปเข้าอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้แต่มันไม่มีก็ไม่เป็นไรก็คือใส่เอาไว้ดีกว่าด้วนๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ครูก็ให้อะไรเขาไปเขาก็ไปใส่ของเขาเองหรือใส่กับพ่อเขา พอวันเนี้ยวันอังคาร นะครูกำลังสอบเรื่องตั้งโซ่ไทมิ่งอยู่มันก็ว่างงานครูก็เลยถามเขาว่าเฮ้ย เมื่อวันพฤหัสวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย พี่โจเขามาลองสตาร์ทเท้าเนี่ยมันสตาร์ทมันลงแต่ไม่เด้งกลับเองอยากจะล้างทำความสะอาดชุดกลไกสตาร์ทเท้าไหม มีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ50 บาท เอ้าทำไมต้องเสียเงินเสียสิครับเพราะว่า เวลาคุณจะถอดกลไกสตาร์ทเท้ามาล้างเนี่ยไอซีลตัวเนี้ยมันต้องแงะออก ใช่ไหมฮะเพราะมันมีกิ๊บล็อกอยู่ แล้วคุณไม่ถอดซีลแล้วคุณจะถอดกิ๊บอย่างไร แล้วถ้าเกิดในกรณีล้างเองเสียค่าซีลแค่ตัวเดียว50 บาท คุณลองไปถามที่ร้านซ่อมสิครับว่า ถ้าคุณจะจ้างเขาล้างกลไกตัวเนี้ยพร้อมกับซีลเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ไอเนี่ยเสียแค่ค่าซีลตัวเดียวที่เหลือคือทักษะประสบการณ์ที่เจ้าของรถหรือคนที่นำรถมาเนี่ยเขาจะได้รับ นะฮะเพราะนั้นไม่ได้บอกว่ามาล้างแล้วมันฟรีนะครับมันต้องเปลี่ยนซีล ลูกศิษย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยถอด พอถอดเสร็จครูก็ไปทำไอ้คลิก 110i คันนั้นน่ะนะฮะพอครูจะเดินไปเสร็จปุ๊บครูก็มองมาที่พื้น แล้วครูก็เห็นเศษขยะเศษกระดาษเดี๋ยวครูจะถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้ เนี่ย ครูเห็นไอ้เศษกระดาษเนี่ยมันวางอยู่บนพื้นเนี่ยเศษกระดาษพวกเนี้ยครูก็เลยถามว่าเฮ้ย ไอ้เศษขยะนี้มันมาจากไหนลูกศิษย์เขากลัวครูจะว่ามาทำเลยครูบอกไม่ได้ว่าเองหรอกถามว่ามันมาจากไหน ลูกศิษย์ก็บอกว่านี่ไงพอถอดไอ้ตัวฝาครอบห้องสายพานเนี่ย แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ฝาครอบตัวเนี้ยมันจะต้องมีเหล็กปิดอยู่นะนี่เหล็กเนี่ยปิดอยู่อย่างนี้ วันนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่าก็วันนั้นครูบอกว่า เปิดฝั่งนี้มาเช็คสายพานแล้วทำไมไม่เห็นล่ะมันซ่อนอยู่ในนี้ครับนี่มันซ่อนอยู่ในนี้ครับนี่ซ่อนอยู่ในนี้ แล้วครูจะให้เราดูสภาพครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะสะสมไปด้วยขี้ฝุ่น เนี่ย ไม่แน่ใจว่าหนูมันลงมาทำคอนโดทำอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าหรือว่า เวลามันทำงานแล้วมันดูดเข้ามาเพราะอะไรครับก็อย่างที่ครูบอกไปว่า มันต้องมีอะไรครับ เนี่ย มันต้องมีท่ออากาศอันนี้ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้น้ำสิ่งสกปรกมันลงไปได้ง่าย แต่ก่อนหน้านี้คือมันทำไมครับ มันฉีกขาดไปตามอายุเนี่ยมันด้วนๆเหลืออยู่แค่เนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเครื่องยนต์มันทำงานเลยหรือว่าไปจอดอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ฝุ่นผงมันก็ทำไมครับ ลงเข้ามาในห้องนี้ได้ง่าย เนี่ยเห็นไหมครับขี้ฝุ่นหนาตึบเลย เพราะฉะนั้นแค่ท่อยางอากาศอันนี้อันเดียวเนี่ย อันหนึ่ง100 กว่าบาทนะไม่เกิน150ของแท้ ครูแนะนำว่าถ้ามันฉีกขาดเนี่ย ควรจะซื้อหามาเปลี่ยนนะไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยนะครับ แล้ววันนั้นวันที่ถอดมาครูก็สอนนักศึกษาครูได้ว่าของยามาฮ่าเนี่ย ตรงเนี้ยใต้เนี้ย ก็จะมีไส้กรองอากาศอีกหนึ่งแผ่นเป็นฟองน้ำนะครับเขาเรียกว่าไส้กรองห้อง CVT หรือไส้กรองห้องสายพาน ซึ่งถ้า ทั้งไอ้ท่อยางย่นๆนั่นเนี้ย แล้วไส้กรองตัวเนี้ย ถ้ามันสมบูรณ์นะครับมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกเนี่ย เข้ามาในห้องนี้มากจนเกินไป นะแต่ส่วนใหญ่ครูว่า 95% เนี่ย ก็ปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาใช้งานไปมันเสื่อมสภาพมันเสียเนี่ย มันต้องเสียตังค์เปลี่ยน นะแล้วเราก็ไม่อยากจะเสียตังค์กัน โอเคนะคือครูก็ให้เป็นความรู้เอาไว้นะครับว่า ถ้ามันขาด ไปหาซื้อมาเปลี่ยนนะครับไปที่ร้านขายอะไหล่ของแท้ไม่เกิน150 บาท แล้วเวลานั่นดูด้วยนะครับว่ามันมีเข็มขัดรัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับเข็มขัด นะ มันจะทำงานอย่างนี้นะครับอากาศจะเข้ามาที่นี่นะนี่เข้ามา พอเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะมากองที่นี่ก่อนนะครับนี่ไส้กรองห้อง CVT นะคันนี้คงไม่เหลือแล้วนะครับเสร็จแล้วมันก็จะทำไมครับต่อเข้ามาที่ครอบอันนี้นี่ครับนี่ที่ครอบอันนี้เห็นไหมฮะนี่แล้วก็ทำไมครับเนี่ยอากาศสกปรกน้ำฝุ่นผงก็จะเข้ามาอยู่ในห้องนี้ แล้วก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยขยะกองเนี่ย นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะหลังจากชมคลิปนี้จบท่านใดที่ใช้ FINO ตัวนี้อยู่ อย่าลืมไปดูท่ออากาศนะครับชำรุดเสียหายให้ซื้อมาเปลี่ยน ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ